เมนูมื้อนี้กินยั่วพี่น้องเอฟซีอีกแล้วจ้า บ่ได้กินโดนแล้วหญิงเอ้ย ห่างหายจากการเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไปโดนเติบแล้วจ้า จากช่องนี้เนาะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำยาป่ากะทิตีนไก่หม้อใหญ่ๆ แบบแซ่บๆ แบบจวดๆ เลย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มากินนำกันเด้อหญิง ยั่วๆ เลย ยากการยากงานบ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวกับปลาเนาะจ้าทุกคน แบบว่าบ่ค่อยมีเวลา เลิกงานมาก็แบบว่ายุ่งยาก ตัดคงตัดคลิป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่ลากจากจ่ายไปแล้วก็แล้วเนาะค่ะ แล้วอีกอย่างช่วงหว่างหนึ่งนี่หลานน้อยลงมาอยู่นำจ้า หลานน้อยปิดเทอม ลงมาอยู่นำป้า 15-16 มื้อหญิงเอ้ย เป็นชุลมุนวุ่นวาย เป็นแบบว่าบ่ได้พักได้ผ่อน โพดโพหมากโมหมากแตง พาเด็กน้อยไปเที่ยวไปกินนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ค่อยเข้าครัวปานใด มื้อนี้มาก็เลยมาจัดเต็มแบบหม้อใหญ่ๆ กินให้จุใจเลยจ้า เมนูมื้อนี้เป็นเมนูวันหยุดเนาะค่ะ ตื่นแต่เช้าไปย่างเลาะซื้อผักซื้อหญ้าซื้อผักบุ้งนาอยู่ตลาดลาวอยู่สุขุมวิทซอย 95 เนาะจ้ะ สิมีร้านลาวอยู่ร้านหนึ่งเพิ่นเอาผักหญ้าข่าขิงพวกอาหารอีสานมาขายหลายๆ เป็นของที่เพิ่นเอามาแต่บ้านเนาะจ้ะ หลายแฮงหญิง เพิ่นน่าจะกลับบ้านทุกอาทิตย์หรือว่าจั่งใดนี่แหละ เพิ่นจั่งได้ของลาวมาขายเนาะค่ะ น้ำยาป่าของเราวันนี้ทำแบบเข้มข้นแบบจุกๆ เลยนะคะ เป็นน้ำยาเนื้อนี่สิเป็นเนื้อปลานิลเนาะค่ะทุกคน แล้วก็จะใส่ตีนไก่ใส่กึ๋นไก่ สูตรน้ำข้าวปุ้นของซุมฉัน ซุมฉันสิใส่ตีนไก่กับกึ๋นไก่เด้อจ้ะทุกคน ลองไปเบิ่งเด้อ กึ๋นไก่นี่แซ่บๆ ลางเทื่อเพิ่นก็ใส่ตับนำก็แซ่บไปอีกแบบเด้อจ้ะทุกคน มันเป็นอะไรที่เข้ากัน วันนี้ทำเป็นใส่พริกแกง แล้วก็ใส่กะทิ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนำจ้า ผักหญ้าข่าขิงที่กินกับน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้ก็จะมีผักกะหล่ำเนาะค่ะ กะหล่ำฉันสิหั่นฝอยๆ แบบนี้เด้อจ้ะทุกคน ถ้าบ่หั่นฝอยนี่ตักจั่งใดก็บ่หมดเด้อ กะหล่ำนี่สิบ่มีคนกิน แต่ถ้าหั่นเป็นฝอยๆ แบบนี้มันจะทำให้น่ากินเนาะค่ะ แล้วก็เข้าเนื้อเข้าหนังไปอีกแบบ ผักบุ้งขาดบ่ได้ น้ำข้าวปุ้นฉันมักมักหญิงมักใส่ผักบุ้งนาแบบนี้เนาะจ้ะ ไปซื้ออยู่ตลาดซอย 95 หั้นแหละหญิง ร้านลาวนี่สิเป็นร้านประจำของฉันเลย จะมีผักบุ้งนามาขายตลอดเนาะค่ะ เส้นข้าวปุ้นบ่ได้ซื้อจ้า มื้อนี้ใช้เป็นเส้นขนมจีนของกินนัวร์ครัวบ้านๆ ของเฮาเองเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าลูกเพจคนใดสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ ทักอินบ็อกซ์ข้อความหรือคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะจ้ะ เส้นข้าวปุ้นแห้งของเฮาสามารถเก็บได้นาน 1 ปีนะคะ เส้นจะเหนียวนุ่มเด้งเป็นแบบเหมือนเส้นบีบสดใหม่เลยเนาะค่ะทุกคน มันสิเหนียวกว่าเส้นที่เป็นแบบว่ากระจัดที่เฮาซื้อแบบสำเร็จนะจ๊ะทุกคน สามารถทักมาสั่งซื้อ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 4 ห่อแถม 1 ห่อ ซื้อ 8 ห่อแถม 2 ห่อ ซื้อครบ 300 แถมอีก 3 ห่อ แล้วก็มีบริการส่งฟรีเนาะค่ะ แต่บ่มีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะทุกคน ขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้วยแรกแหกหมาน ถ้วยนี้สิเป็นของอ้ายชัยเวงเนาะค่ะ ฉันให้ลาวตักเองหญิง มักผักแบบใด มักอิหยังแบบใดก็ให้หยิบเอาเองเนาะจ้ะ คนอื่นหยิบให้อาจสิบ่ถูกใจเด้หญิง แต่ละคนก็กินผักบ่คือกันเด้อ โดยส่วนตัวอ้ายชัยเวงหั้นสิมักกินแต่กะหล่ำกับถั่วฝักยาวเนาะจ้ะ ฉันนี่กินแต่ผักบุ้งนาจั่งซี้นะหญิง แต่ละคนก็กินบ่คือกัน ใส่บ่คือกัน ก็ตักถ้วยไผถ้วยมัน ตักเอาไผเอามันเนาะจ้ะ เบิ่งโลดหญิงเอ้ย ถ้วยนี้มีเติม เติมแน่นอนจ้า ถ้วยเดียวบ่อิ่มดอก อ้ายชัยเวงนี่เบิ่งหุ่นลาวโลด น้ำยากะทิของเฮาเข้มข้นแฮงอีหลีจ้า สิว่ากะทิก็บ่กะทิหญิง เพราะว่าพวกฉันใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าปลาบวกผสมกะทิจั่งซี้นะหญิง คือสองอย่างนี้มันขาดไม่ได้ไงหญิง สิกินปลาเลยกะผันสิแบบว่าโล่นไป ก็เลยอยากใส่กะทินำเพื่อความหอมเพื่อความกลมกล่อม ก็เลยจัดใส่ไปทั้งสองอย่างเลยเนาะค่ะ อาหารไม่มีสูตรและรสชาติที่ตายตัวนะคะ มักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะหญิง เอาความแซ่บของเฮาเป็นหลักดีกว่าเนาะจ้ะทุกคน ถ้วยนี้สิเป็นถ้วยของฉันเด้อหญิง ฉันก็จะใส่กะหล่ำ ใส่ถั่วงอก ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ใส่หน่อไม้ ผักบุ้งนา จ้า หน่อไม้นี่หญิงเปิ้ลสั่งมาเพิ่มอีกเนาะค่ะ เอามาเป็นผักกับแกล้ม มื้อนี้มีผักชีลาวนำเด้จ้ะ ผักชีลาวกินกับน้ำยาป่ากะทิตีนไก่แบบนี้ก็เข้ากันไปอีกแบบเนาะจ้ะ บ่เคยกินเด้หญิง พวกผักชีลาว พวกผักอีตู่นี่ หากะมาเคยกินตอนมาอยู่กรุงเทพฯนี่แหละจ้า อยู่บ้านเฮานำฮั้วนำสวนก็บ่เคยปิดมากินกับน้ำข้าวปุ้นจักเทื่อ ยังว่ามากินอยู่กรุงเทพฯละแซ่บๆจ้ะ ผักชีลาวเข้ากันมากนะคะกับขนมจีน ถ้วยบักใหญ่ถ้วยนี้กินเกือบบ่หมดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บๆนำฉันหญิง อย่าลืมนะคะทุกคน สำหรับลูกเพจคนไหนสนใจอยากสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวร์ครัวบ้านๆของเฮาเนาะค่ะ สามารถทักไปสั่งซื้อได้ที่ข้อความเพจ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะค่ะ ตอนนี้มีบริการจัดส่งฟรีนะคะ ถ้าซื้อครบฮอด 300 เนาะจ้ะทุกคน ฝากไปอุดหนุนสินค้าของเพจเฮาแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วหญิง มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสั่งซื้อ ขอบคุณทุกการสนับสนุนเพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาเด้อ ถ้าบ่มีพี่น้อง FC เพจเฮาก็ดำเนินมาบ่ฮอดมื้อนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้ไปแล้ว มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะ ไปแล้วเด้อ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ